สวัสดีครับ ผมนายวิทยา จิตตผล ชื่อเล่นชื่อต้น ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ในสาขาวิชา Information Technology มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดร ปีที่หนึ่งครับ กิจกรรมที่ชอบทำคือชอบเล่นบาสเกตบอลครับ เกมที่ชอบเล่นอยู่ประจำคือ Seven Knights Rebirth ครับ ความสามารถพิเศษคือสามารถเล่นบาสเก่งกว่าคนอื่นครับ บริษัทด้านไอทีระดับโลกที่ตัวเองใฝ่ฝันอยากจะทำนะครับ หนึ่ง เป็นบริษัท Meta ของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กครับ สอง เป็นบริษัท Tesla ครับ ของอีลอน มัสก์ สาม คือ SpaceX ครับ เป็นบริษัทยานอวกาศของอีลอน มัสก์เหมือนกันครับ ความมุ่งมั่นและเป้าหมายครับในการเรียนศาสตร์ด้านไอที หนึ่ง คือจะเอาไปใช้เพื่อแก้ปัญหาครับให้กับผู้คนรอบตัวครับ พ่อแม่พี่น้องเครือคณาญาติ รุ่นน้องเพื่อนแฟนครับ แล้วก็สองก็คืออยากจะเอาไปใช้เพื่อเป็นการหาเงินครับ แล้วก็สามเป็นการฝึกฝนตัวเองครับในด้านสิ่งที่ตัวเองสนใจแล้วก็ยังไม่เคยได้ลงมือทำครับ เล่าประวัติเล่าเรื่องที่ทำให้นักศึกษายิ้มและมีความสุข คือการเล่นเกมและเล่นบาสเกตบอลครับ เป็นคนชอบเล่นกีฬาและเล่นเกม สิ่งที่กลัวที่สุดในโลกนะครับคือ เอ่อ กลัวแมงมุมครับ มันมีหลายขาขยุบขยับ มันน่ากลัวครับ วิธีการแก้ก็คือเอา เอ่อ นันยางครับ เอาฟาดมันสักสองสามทีเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายไปครับ แล้วก็ สิ่งที่กลัวอีกก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกสัตว์ที่มีหลายขาครับ อย่างเช่น เอ่อ พวกแมลงครับ พวกแมลงปีกแข็ง หรือว่าแมลงที่แบบว่ามีขาขยุบขยับ อย่างเช่น แมลงสาบครับ เป็นอะไรทำนองนั้น แล้วก็ ความใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่งครับ อยากจะทำงานหาเลี้ยงชีพได้ด้วยคอมพิวเตอร์ครับ เพราะว่าเห็นว่ามันดูสนุกแล้วก็เป็นกันเองทำงานได้ทุกที่ตลอดเวลานะครับ หยิบไปทำที่ไหนก็ได้ อยากที่จะทำงานแบบบริษัทระดับโลก เพราะว่าดูแล้วเป็นการที่ทำให้เราฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกว่าได้ใกล้ชิดกับผู้คนระดับโลกได้ทำงานกับคนที่มีฝีมือที่ต่างชั้นกันครับ ในต่างประเทศ ครับ ขอจบการนำเสนอตัวเองแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ